สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการเมนูหุ้นร้อน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 23 กุมภาพันธ์ 2555 ค่ะ มากันที่หน้าหนังสือพิมพ์ทันหุ้นวันนี้ คอลัมน์เด็กแนวเล่าหุ้นนะคะ สำหรับหุ้นตัวแรกที่เด็กแนวแนะนำนะคะ ได้แก่หุ้น MCS ค่ะ สำหรับหุ้นตัวนี้นะคะ เด็กแนวย้ำมาหลายครั้งนะคะ ว่าช่วงนี้เนี่ยให้เขาสะสมหุ้นโรงพยาบาลค่ะ เด็กแนวจึงหันมาแนะนำให้เก็บ MCS นะคะ หุ้นเหล็กระดับ High End ที่ผลประกอบการไตรมาสที่ 4 นั้นได้รับผลกระทบจากระบบขนส่งชะงักไปช่วงน้ำท่วม แต่ว่าโรงงานเนี่ยไม่ได้เสียหายแต่อย่างใด และก็กลับมาเปิดดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว รีบส่งงานให้ญี่ปุ่นทันที แล้วก็สิ่งที่ MCS ได้เปรียบกว่าชาวบ้านนะคะ ก็คือมีงานต่างประเทศปริมาณมาก แล้วก็มีโอกาสได้พันธมิตรเข้ามาเป็นผู้ผูกออเดอร์นะคะ หลังจากที่ได้ใบอนุญาตผลิตงานเหล็กระดับสูง S Grade ทำให้โอกาสได้งานเนี่ยค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็จะรับงานโครงการสร้าง รถไฟฟ้าในประเทศอีกต่างหากนะคะ ฟังดูแล้วเนี่ยผลประกอบการในไตรมาสที่ 4 นะคะ ชะลอตัวลงนั้นเกิดจากอุบัติเหตุด้านภัยธรรมชาติที่จบไปแล้วนั่นเองค่ะ แต่ว่ารายได้นะคะก็จะกลับมาพลิกแรงตั้งแต่ช่วงไตรมาสที่ 1 เป็นต้นไปนะคะ และในปี 2555 ถ้าประเมินนะคะบอกว่าถ้าขยายตัวเบาๆสักประมาณ 30% เนี่ย ก็จะทำให้กำไรนะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาถึง 618 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ โดยความจริงเนี่ยไม่น่าจะน้อยกว่านี้ด้วยซ้ำนะคะ เนื่องจากพิจารณาจากออเดอร์ที่มีล้นทะลักคิดดูแล้วว่าเนี่ยจะมีค่า PE ต่ำมากเพียง 7.5 เท่า ถ้าเราให้มูลค่าเหมาะสมเท่ากับ PE 10 เท่าเนี่ย ก็จะมีราคาค่าตัวประมาณ 12 บาท 40 สตางค์ค่ะตอนนี้นะคะ กราฟเองเนี่ยเกิดอาการ oversold ค่ะ และการลงมาหลุดเส้นแนวรับแบบนี้นะคะ เกิด oversold ด้วยทำให้ตีความได้ว่าจะต้องมีโอกาสที่จะเด้งกลับไปสร้างฐานได้อย่างแน่นอนนะคะ โดยอย่างน้อยๆนะคะ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นไปนะคะ ยืนเหนือประมาณ 9.60 บาทได้ และถ้ายืนได้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะเด้งต่อไปจนถึงระดับ 10.50 บาทค่ะ สำหรับหุ้นตัวต่อไปที่เด็กแนวแนะนำนะคะได้แก่หุ้น AGE ค่ะ สำหรับหุ้นตัวนี้นะคะว่าไปแล้วค่ะ หุ้นถ่านหินเนี่ยควรจะวิ่งสักที เพราะว่ามีปัจจัยรอไว้ไม่น้อย แล้วก็นักลงทุนที่ชอบการเก็บหุ้นก่อนเห็นปัจจัยบวกนั้น เด็กแนวว่าควรสะสมจะได้ของไม่แพงนะคะ ซึ่งวันก่อนเนี่ยเคยบอกให้ฟังว่าสิ่งที่จะส่งผลแรงๆกับบริษัทคือการได้เหมืองถ่านหิน ซึ่งปีนี้ต้องได้นะคะ และคาดว่าจะทำให้มูลค่าหุ้นเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะโดยตอนนี้นะคะการเจรจาเนี่ยมีไว้หลายแห่ง ซึ่ง อย่ารอให้ข่าวจริงออกไปแล้วค่อยไล่เพราะว่าอาจจะเจอของแพงได้นะคะดังนั้นนอกจากผลประกอบการทั้งปีที่จะแจ้งสัปดาห์หน้าเคยบอกแล้วนะคะว่ากำไรเนี่ยมีโอกาสปรับตัวเพิ่มพุ่งขึ้นแรงเลยถึง 100% เป็นอย่างน้อย แล้วก็ที่น่าจับตามองก็คือเรื่องการประกาศจ่ายเงินปันผลนั่นเองค่ะที่พอจะประเมินเบื้องต้นว่าน่าจะมีโอกาสทำ stock dividend หรือไม่เพื่อบริษัทเนี่ยจะได้มีหุ้นมากขึ้นแล้วก็เวลาไปซื้อเหมืองก็เก็บหุ้นไปแลกไม่ต้องควักเงินในกระเป๋าออกมานะคะ การจ่ายเงินปันผลในรอบนี้นะคะเด็กแนวว่าเป็นผู้จุดประกายขึ้นมานับตั้งแต่การคาดการณ์หุ้นรักษาจนมาหลายๆตัวแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยกลายเป็นแฟชั่นไปแล้วค่ะเพราะว่าถ้า AGE จ่ายหุ้นปันผลน่าจะให้อัตราตอบแทนค่อนข้างมากนะคะดูแล้วจากข่าวปัจจัยในข้างต้นเนี่ยก็พบว่าราคาหุ้นไม่ควรที่จะหยุดอยู่ตรงนี้นะคะสัญญาณกราฟเองตอนนี้เนี่ยน่าก็ฟื้นตัวลงแล้วนะคะโดยตอนนี้นะคะก็เข้าสู่ super oversold ที่จะมีโอกาสเด้งกลับทุกครั้งนะคะแล้วก็ถ้าวัดแนวของการ rebound เนี่ยก็อาจจะมีโอกาสที่ราคากลับตีกลับขึ้นไปจนถึงระดับ6บาท10สตางค์ได้ค่ะ สำหรับหน้าหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นวันนี้คอลัมน์หุ้นเด่นหุ้นเด่นหุ้นดิ่งนะคะด้านหุ้นเด่นตัวแรกค่ะได้แก่หุ้นแคลคอมค่ะหรือว่า CCET นั่นเองนะคะให้ซื้อเก็งกำไรประเมินกรอบราคาไว้ที่2.68 บาทถึง2.66 บาทค่ะ หุ้นตัวต่อไปค่ะได้แก่หุ้น TMB นะคะทยอยซื้อลงทุนมองกรอบราคาไว้ที่1.74 บาทถึง1.73 บาทค่ะ และหุ้นเด่นตัวสุดท้ายนะคะได้แก่หุ้นนวรัตน์ค่ะซื้อเล่นสั้นนะคะประเมินกรอบราคาไว้ที่71สตางค์ถึง70สตางค์ค่ะ มากันที่หุ้นดิ่งกันบ้างค่ะหุ้นตัวแรกนะคะได้แก่หุ้น TUF หาจังหวะขายประเมินกรอบราคาไว้ที่71บาทถึง70บาท75สตางค์ค่ะ หุ้นตัวต่อไปนะคะได้แก่หุ้นบัฟค่ะเข้าเขตซื้อมากเกินไปนะคะประเมินกรอบราคาไว้ที่13บาท90สตางค์ถึง13บาท80สตางค์ค่ะ และหุ้นดิ่งตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะได้แก่หุ้น HTECH ค่ะหาจังหวะขายมองกรอบราคาไว้ที่3บาท34สตางค์ถึง3บาท32สตางค์ค่ะ และนี่ก็คือรายการเมนูหุ้นร้อนในวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามได้ในเวลาเดียวกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ